สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับธนพลฟาร์มเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้ในวันที่อากาศหนาวเย็นพอสมควรนะครับ วันนี้ก็จะพามาเก็บไข่นกกระทานะครับเนาะ ก็ออกค่อนข้างดีพอสมควรนะครับหลังจากที่ ชะงักไข่ไปช่วงหนึ่งนะครับ ก็ ออกดีพอสมควรไข่ก็ใบสวยๆพอสมควรนะครับ ก็มีนกอยู่ประมาณ ราวๆก็เกือบ900ตัวนะครับ900ตัวก็ได้ไข่อยู่ที่ประมาณ เกือบ700ฟองนะครับก็ถือว่า ออกเยอะพอสมควรนะครับ 75% แน่นอนนะครับ นี่ครับ ใบใหญ่ๆสวยๆเลยครับก็ ออกประมาณ นี้ก็ยังไม่พอกับออเดอร์ของลูกค้านะครับลูกค้าต้องการวันละ ไม่ต่ำกว่า 2,000 ฟองนะครับ แต่ละเจ้านะครับแต่ละเจ้าที่ไปส่งนะครับ เดี๋ยวจะ ฟักเพิ่มอยู่ครับฟักไข่เพิ่มนะครับ ถ้าเลี้ยงนกกระทานะครับแนะนำให้ ฟักไข่เองนะครับไม่แนะนำให้ซื้อนกสาวนะครับถ้าเลี้ยงเพื่อธุรกิจในการ ขายไข่นะครับ ถ้า เพื่อนๆอยากเลี้ยงเลี้ยง20ตัว50ตัว100ตัวเลี้ยงแค่ บริโภคภายใน ครัวเรือนนะครับก็ สั่งซื้อก็ได้นะครับถ้าฟักแล้วมันเสียเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงในจำนวนที่400 500ตัว 1,000 ตัว 2,000 3,000 ตัวอย่างนี้ก็แนะนำให้ฟักไข่เองนะครับ ผสมไข่เชื้อไม่เป็นก็สั่งซื้อเอาก็ได้ครับ มันจะคุ้มกว่ากันนะครับ อย่างน้อยๆตัวผู้เราเอามาทำพ่อพันธุ์ได้เอามาทำพ่อพันธุ์เอามาทำนกเนื้อได้นะครับ ก็เดี๋ยว นกตัวผู้ผม ไม่ค่อยมีนะครับผมจะต้องสั่งไข่เชื้อมาฟักเอง ก็หลังจากที่สั่งไข่เชื้อมาฟักเสร็จปุ๊บผมก็ได้ตัวผู้ ผมก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์ ชุดต่อไปผมก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มครับเดี๋ยวจะเพิ่มให้เต็มโรงเรือนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ ก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับ เลี้ยงเป็นอาชีพเสริม ก็มีงานประจำทำนะครับ ทำงานประจำด้วยทำอาชีพเสริมด้วยนะครับ มีไม่เยอะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับมาอัปเดตให้ดูว่านกไข่ปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกว่าทำยังไงนะครับไข่ถึงกลับมาปกตินะครับก็ ชะงักไข่ไปก็ประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็ขาดทุนเรื่องหัวอาหารก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราทำผิดพลาดเองเราแก้ไขเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับมือใหม่เนาะ ที่ยังอยากจะเลี้ยง นะครับสอบถามได้นะครับ มือใหม่สอบถามได้ ครับผม ก็จบก่อนนะครับสวัสดีครับ